สภาพ ถือว่าโอเคมากเลยครับ ถ้าไม่ย้ายขึ้น สนิมเขี้ยวมาก็คือ
สวัสดีครับพบกับตาโออย่างเช่นเคยครับในช่องนักล่าทรัพย์ในอดีตครับคลิปนี้ไม่ได้พาไปห้าสมบัติไม่ได้ไปห้าเหรียญครับจะพามาล้างเหรียญไส้ โรงเรียนน่าจะโทษใจครับเพราะว่าได้เหรียญเก่ามาเหรียญดำไม่สามารถพาไปใช้ได้นะครับ ก็คือมาคัดมีวิธีไม่ยากครับอุปกรณ์ก็ไม่ยากครับของใช้ในครัวเรือนสามารถใช้ได้ครับ เดี๋ยวตามดูครับว่าคัดจะเข้าขนาดไหนครับติดตามครับและฝากติดตามช่องนักล่าทรัพย์ในอดีตด้วยครับ ไปดูกันเลยครับ
มาครับ มาทดลองกันเลยนะครับ ก็คือใส่น้ำสักนิดนะครับ ใส่น้ำสักนิด เหรียญที่ว่าต้องการเนี่ยครับมีอยู่6เหรียญ เหรียญ10นะครับเหรียญ2บาทเหรียญ2บาทครับเหรียญ1บาท2เหรียญแล้วก็เหรียญ5เหรียญ1บาทใหญ่ครับมาเทสดูครับ ใส่ลงไปก้อนเลยนะครับ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้ม สายชูสักนิดนะครับ โอเค แล้วก็ ผงชูรสนะครับใส่ไปทักช้อน โอเค ทำให้มันเข้ากันสักนิดครับ ทิ้งประมาณสัก1ชั่วโมงนะครับหรือว่าให้สนิมเคี่ยวขึ้น จะดีมากครับ มาเดี๋ยวคอยติดตามครับว่าให้สนิมเคี่ยวขึ้นนิดก่อนเดี๋ยวก็มาดูพ่นครับ1ชั่วโมง โอเคนะครับ มาเดี๋ยวค่อยมาดูครับ ครับมาดูกันเลยครับน่าจะโอเคแล้ว ดูครับ ว่าจะเข้าหรือไม่เข้า ติดตามครับ โอเคครับ เหรียญ10ครับ เหรียญ2บาทเหรียญ5บาทครับ1บาท 1บาทใหญ่ครับ มาดูกัน ล้างก่อนครับ ล้างกับน้ำเปล่าก็ได้นะ ไม่ต้องมาก โอเค น่าจะโอเคสักนิดครับ ดูครับ สภาพ ถือว่าโอเคมากเลยครับ โอเคครับ เหรียญ10ครับ ถึงว่าขั้นโอเคนะครับ อีกอย่างนึงถ้าไม่อยากให้ขึ้น สนิมเขี้ยวมาก็คือน่าจะใช้โลชั่นครับ โลชั่นทาผิว น่าจะโอเคครับแต่เหรียญนี้ ไม่ใคร เข้าเราได้ครับ ไม่ใครสมบูรณ์ แต่ เอาโลชั่นทาผิวนิดครับ โอเค ลองดูครับลองดู ทาลงไปเลยนะครับ ทาไป ต้องฟังเลย น่าจะโอเคไหมโอเคนะครับ โอเค ข้าว ตกลงว่าสูตรนี้ใช้ได้ครับ เหรียญ2 บาทครับ ถ้าแนะนำ ต้องแยกเหรียญนะครับ เหรียญบาท คือแชร์แต่เหรียญบาทเหรียญ2 บาทแชร์แต่เหรียญ2 บาทครับ เหรียญ10มันจะไม่หลอกไส้กันครับ โอเคครับ พิสูจน์แล้วใช้ได้จริงครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ฝากเป็นกดกำลังใจกันด้วยครับ